ซ้อฝันและแม่เฟิร์นขอโทษน้องแมงปอและน้องพู่กันหลังดราม่าหนักขอโอกาสจากสังคม สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง On Air ยี่สิบสี่ นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง On Air ยี่สิบสี่ ของเราด้วยนะครับออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับสำหรับซ้อฝันและก็แม่เฟิร์นที่มีประเด็นดราม่ากับน้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันโดยเฉพาะประเด็นที่อ่าบังคับเป็นสัญญานะครับงานนี้ก็ทำให้หลายคนเนี่ยผิดหวังในตัวซ้อฝันแล้วก็แม่เฟิร์นกันเป็นแถวๆโดยล่าสุดนะครับทั้งสองคนก็ได้ออกมาไลฟ์สดขอโทษน้องแมงปอน้องพู่กันแล้วก็ขอโทษ เอฟ ซี แล้วนะครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยผิดหวังพร้อมกับขอโอกาสในการปรับปรุงตัวเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้แอดมินก็ตัดบางช่วงบางตอนมาฝากเพื่อนๆด้วย
เดี๋ยวขวัญจะ ขอ เท้าความนะคะว่า ครั้งแรกที่ขวัญเจอน้องที่ขวัญเห็นน้องขวัญเห็นน้องในรายการโหนกระแส นะคะแล้วขวัญก็ได้มีการติดต่อน้องไปได้มีการขอคอนแทคแล้วก็ติดต่อน้องไปได้มีการโพสต์คลิปไป อ่าหนูก็เลยถามน้องว่า หนูอยากมาทำงานกับพี่ไหมไลฟ์สดขายของซึ่งเด็กๆก็ดีใจมากนะคะน้องๆก็ดีใจมากที่ ได้มาอยากมาทำงานขายของอยากมีเงินอยากมีรายได้ แล้วพอวันที่มาขายของก็คือตกใจมากเพราะว่าแม่แม่ เอฟ ซี น้องๆทุกคนนะคะคือเข้ามาดูเยอะเยอะมากๆนะคะแม่แม่เข้ามาดูเยอะมากๆทำให้เจ้าของแบรนด์หลายๆแบรนด์ติดต่อน้องเข้ามานะคะซึ่งก็มี แม่ๆนะคะที่มีหน้ามีตาทางสังคม มีตามีตาในโลกโลกโลกออนไลน์นะคะมีหน้ามีตาทางสังคมมีหน้ามีตาในโลกออนไลน์ เข้ามาติดต่อน้องซึ่งหนูก็ดีใจมากๆแล้วก็หนูต้องขอโทษด้วยนะคะที่หนูรับงานให้น้องโดยไม่ได้คิดไตร่ตรองเพราะหนูก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเรื่อง แบบนี้เกิดขึ้น หนูไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีกับน้องเลยหนูกราบขอโทษทุกคนนะคะที่ทำให้ น้องเสียชื่อเสียง แล้วก็กราบขอโทษทุกคนที่หนูทำให้ผิดหวังแล้วก็ขอโทษผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ ขอโทษที่ หนูทำไม่ดีหรือว่าหนูพูดจาไม่ดีพูดจาแรงพูดจาเฟียส ต่อไปนี้นะคะหลังจาก ที่หนูได้บทเรียนที่หนูหายไปมาสองสามวันนี้หนูไม่เคยนิ่งนอนใจนะคะหนูไม่เคยนิ่งนอนใจเลยหนูอ่านทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็หนูก็เอามาคิดแล้วก็ปรับปรุงตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไงหนูขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่คอยเตือนสติหนู คอยสอนหนูแล้วก็ คอยตักเตือนว่าอะไรที่เราทำไม่ดีอะไรที่เราคิดไม่ดีหรือว่าทำไม่ดีด้วยด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดีนะแม่แม่หนูกราบขอโทษขออภัยนะตรงนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าน้องซื่อจริงนะคะ น้องซื่อน้องน่ารัก น้องก็เป็นเด็กบ้านๆคนนึงนะคะ จริงๆพี่ไม่โกรธเลย ไม่ได้โกรธหรือไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการสื่อสารหรืออะไรอย่างเงี้ยมันผิด จริงๆ พี่เฟิร์นเสื้อสีชมพูน่ารักเหรอ ถ้ายังไงอ่ะขอโทษนะยกโทษให้เฟิร์นนะคะทุกคน ยกโทษให้เฟิร์นด้วยเฟิร์นขอโทษ น้องบีมกลับบ้านค่ะ พี่บอกแล้วว่า ถ้าใครจะให้พี่ไปออกโหนกระแส ช่วยจับพี่ไปให้ตำรวจได้เลย
<laughs> ดีกว่า
ช่วยจับพี่ไปให้ตำรวจเลย พี่อย่าเปิดแสบตา
โอเคโอเค
เอาพี่ไปโรงพักได้เลยครับ
เออ โอ้ย
แต่พี่ซ้อมไปแล้วแหละ ซ้อมกับเบญจาคาประดิษฐ์ไปแล้ว